สวัสดีครับ คลิปนี้มาคุยเรื่องรมเขียวครับ หรือที่เรียกว่า Parkerize นะครับ ผมก็ได้เรียนแนะนำท่านที่สนใจ ว่า พ่นสีเอาดีกว่าครับ ส่วนตัวผมนี่ไม่ได้จำหน่าย น้ำยา รมเขียวแล้วนะครับ สำหรับปืนนะครับ เพราะว่าสารเคมีมันหาซื้อยากครับ ก็ เนี่ยแหละครับ ก็อย่างดู ในคลิปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าสีมันก็เขียวๆบ้าง เทาบ้างอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ผมเรียนง่ายๆเลยครับ ถ้าอยากได้สีแนวนี้พ่นสีเอาง่ายกว่าครับ แล้วมันก็ทนทานพอสมควรนะครับ สีพ่นนะครับ ก็ ไม่ต้องคิดมากครับ ง่ายๆ นะครับ เพราะว่าการที่เราจะทำ Parkerize เนี่ยมันยุ่งยากสารเคมีมันก็หายากครับ พ่นสีตอนนี้สีที่มีคุณภาพดีอะไรมันก็เยอะนะครับ แล้วก็ การพ่นมันก็ง่ายแล้วก็ ไม่ต้องวุ่นวายครับ ก็แค่พ่นสีครับ นะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับ ก็มีทั้ง คือ Parkerize มันเป็นการชุบฟอสเฟตนะครับ มันมีแมงกานีสฟอสเฟตซิงค์ฟอสเฟตอะไรฟอสเฟตทั้งหลายแหล่นะครับ มัน ก็แล้วแต่ว่ามันเป็นอะไรนะครับ ถ้า zinc นี่ zinc รู้สึกจะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแมงกานีสฟอสเฟตเนี่ยมันก็จะเป็นสีเทาครับ แล้วก็ถ้าเป็นอะไร ไอออนฟอสเฟตจะเป็น สีดำอะไรประมาณนี้ครับ คือผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ก็ เนี่ยแหละครับ อยากได้สีไหนก็เอาตามนั้นเลยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือรมเขียวเนี่ยจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยมันจะไม่เขียวนะครับ มันจะเป็นสีเทา แต่จะเทาอ่อนเทาแก่ก็แล้วแต่ว่ามันเป็นฟอสเฟตตัวไหน แต่พอทิ้งไว้นานๆมันก็จะเขียว จะเขียวมากเขียวน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่ามันเป็นฟอสเฟตตัวไหนนะครับ ดังนั้นก็ นั่นแหละครับ <laughs> มัน พ่นสีเอาง่ายกว่าครับนะเราทนทาน มันก็ทนทาน ไม่ต่างกันนะครับ สีทุกวันนี้คือสมัยนั้นที่เขาทำอันนี้เพราะว่า มันยังไม่มีสีพ่นที่ราคาถูกแล้วก็ ทนทานนะครับ แต่ทุกวันนี้สีพ่นมันก็ราคาถูกแล้วมันก็ทนทาน ครับผมก็ไม่ได้ขายแล้วนะครับ ก็ เนี่ยแหละครับ แล้วก็แนะนำตรงๆครับว่าพ่นสีดีกว่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ